To be number one, to be number one, to be number one, to be number one.
เมื่อเร็วๆนี้ค่ะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครได้มอบโล่ประกาศเกียรติคุณและประกาศนียบัตรให้แก่ผู้ปฏิบัติงานโครงการ TO BE NUMBER ONE ดีเด่นจังหวัดสมุทรสาครประจำปี 2567 ค่ะโดยมีนายนฤทธิ์ นิรามวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นประธานมอบรางวัลค่ะซึ่งก็มีบุคคลที่ปฏิบัติหน้าที่โครงการ TO BE NUMBER ONE เข้ารับโล่ประกาศเกียรติคุณจำนวนหลากหลายท่านนะคะเพื่อเป็นรางวัลตอบแทนความมุ่งมั่นตั้งใจและเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงานต่อไปค่ะและหนึ่งในนั้นก็คือนางจันกราบัวจงค่ะหัวหน้างานชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนสมุทรสาครบูรณะค่ะ
ใครใครจะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น
อ๋อโรงเรียนนี้เริ่มก่อตั้งตอนปี 2558 โดยที่นักเรียนกลุ่มหนึ่งเขา ฟังครูแนะแนวเสร็จแล้วเขาก็ไปเห็นที่จังหวัดน่ะเชิญชวนให้ส่งแดนเซอร์ไซเสร็จแล้วเขาก็เลยกลับมาถามครูแนะแนวว่าเขาอยากจะเต้นทำยังไงแล้วในเมื่อโรงเรียนเรายังไม่มีชมรมเขารวมตัวกันแล้วเขาก็มาขอ ครูแนะแนวแนะนำหาครูจันกาเนี่ยครูจันกาก็เลยส่ง ฝึกซ้อมแล้วก็ส่งปีแรกปี 58แล้วก็ส่งยาวมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้จากที่เด็กรวมตัวแล้วเด็กเห็นข่าวในจังหวัดเสนอว่าอยากเต้นแล้วก็เราก็พอเด็กมาพูดปุ๊บเราก็เลยหาข้อมูลแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้เด็กเพราะฉะนั้นโรงเรียนเนี้ยก่อตั้งโดยที่เด็กรวมกลุ่มกันประมาณ30กว่าคนเลยที่เด็กชอบเต้นน่ะแล้วในครั้งแรกที่เราเต้นในปีแรกเลยเราไม่มีห้องพอไม่มีห้องปุ๊บพอดีผู้จัดการของ ตรงเนี้ยห้างน้ำพุเนี่ยเขาเปิดให้ซ้อมอยู่ประมาณ2ปีแล้วตอนหลังก็ไปซ้อมที่แลนด์มาร์คแล้วก็ตอนเนี้ยเรามีห้องก็ซ้อมในห้องมาตลอด
Number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดีไม่แพ้ใครใครจะไป ยากอะไร ถ้าตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ To be number one
ใช้การบูรณาการจิตอาสากับศูนย์ครอบครัวพอเพียงด้วยพอดีเป็นที่ปรึกษาของชมรม เศรษฐกิจพอเพียงด้วยแล้วก็เป็นหัวหน้างานของชุมชนสัมพันธ์ด้วยก็เลยบูหมดเลยแล้วเด็กก็จะทำทุกอย่างเลย อย่างงานวันนี้ที่สำเร็จได้ก็คือได้แรงงานเด็กจริงๆก็คือเด็กทั้งผูกผ้าทั้งทำกิจกรรมอะไรพวกนี้เด็กทำเองทั้งหมดเลย
มีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ
ได้รางวัลแดนเซอร์ไซ ทุกปี <laughs> ก็คือได้ที่1ที่2อะไรมาโดยตลอดเลยแล้วก็อีกอันก็คือไอดอลก็ได้แล้วก็นำเสนอชมรมก็ได้ระดับตอนนี้เราก้าวสู่ระดับเงินปีหนึ่ง ซึ่งเป็นงานที่เราเริ่มขึ้นมาจากไม่มีอะไรอ่ะจนกระทั่งตอนนี้เราก็ประสบผลสำเร็จระดับหนึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราทำแล้วเราก็ได้อ่ะเนี่ยเป็นสิ่งที่ภูมิใจ อันนี้ทำมาตลอดอยู่แล้วทำมาตั้งแต่ปี58จนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี้ยแล้วจากชุมนุมเล็กๆอ่ะที่เด็กไม่รู้จนกระทั่งตอนเนี้ยเด็กมาหาเราเองแล้วก็อย่างปีนี้เด็กม.4 ก็รีบมาหาหมดเลยว่าจะขอทำงานด้วยอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นปัจจุบันเราไม่ต้องหาเด็กแต่เด็กวิ่งมาหาเรา
พวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ เราจะใฝ่เรียนให้รู้ค้นให้เจอให้เข้าใจ อะไรที่ใช่เรา หากว่าเราเลือกแล้วก็มั่นใจไม่หวั่นไหว สิ่งหนึ่งที่
ตอนนี้ยาเสพติดมันระบาดไปเยอะเลยเพราะฉะนั้นจุดนี้เราควรที่จะให้การศึกษาเขาแล้วก็ควรให้เขารู้อะ ให้ถึงพิษภัยเขาอะแล้วเขาให้ห่างใช้เวลาว่างเนี่ยให้เป็นประโยชน์โดยการมาทำกิจกรรมอย่างเช่นทำจิตอาสาทำนู่นทำนี่แล้วก็จะให้ เขาก็สนุกกับงานที่ทำมากกว่าที่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดสิ่งเหล่านี้จะช่วยได้เยอะเลยสำหรับวัยรุ่นนะแล้วโดยเฉพาะวัยรุ่นในยุคนี้เป็นยุคที่อยากลองอะไรพวกนี้ถ้าเกิดเขามีเวลามาเต้นมีเวลามาร้องหรือมาทำกิจกรรมอื่นนะเขาจะไม่ได้สนใจยาเสพติดนี่คือเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะแก้ได้
ตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่
ก็ดีนะจะเป็นการที่เขาได้มาแนะนำเรา แล้วเราได้แก้ข้อบกพร่องอะไรพวกนี้ให้มันเติมเต็มขึ้นมา แล้วก็เด็กก็จะได้สร้างงานต่อไปด้วยค่ะ
สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดี ไม่แพ้ใครใคร จะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one, to be number one, to be number one, to be number one.